คู่ที่หนึ่งนะครับ150รวมส่งครับ คู่ที่สองนะครับ150รวมส่งเหมือนกัน คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามนะครับ คู่นี้เอา120พอครับ120รวมส่งครับ คู่นี้120รวมส่งครับ ตัวเมียไข่แน่นทุกตัวนะครับ คู่ที่สี่นะครับเป็น Super Red นะครับ ตัวผู้เป็น PK นะครับแต่ติดเขม่านะครับ ตัวเมียแตกเกินครับ ไข่แน่นๆ เอาไปคู่นี้เอาไป200รวมส่งครับ200รวมส่งนะครับ Super Red คู่ที่ห้านะครับผมเป็น Red Galaxy นะครับ Red Galaxy นะครับ200รวมส่งครับ Red Galaxy ขายแน่นๆ200รวมส่งนะครับ ไซส์ใหญ่ๆไข่แน่นๆเลยครับพร้อมรัดทุกคู่ คู่ที่6นะครับคู่สุดท้ายนะครับผม สำหรับชุดนี้ เป็นนีโม่กาแล็กซี่นะครับ จะออกเป็นลายไฟนะครับผม คู่นี้ก็ไป200รวมส่งครับ ไข่แน่นทุกคู่นะครับผมไข่แน่นทุกคู่นะครับ สวยๆนะครับ เป็นนีโม่กาแล็กซี่นะครับผม มุกมุก โอเคครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม